สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้ เราจะมาเปิดใจ ของมือที่สาม ว่า มือที่สามอยากถามอะไร คุณตอนนี้เวลานี้ นะคะเขามีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับคุณหรือเปล่าหรือว่าอยากจะเปิดใจอยากจะพูดอะไรหรือเปล่านะคะคำถามของมือที่สาม อาจจะทำให้คุณมั่นใจนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้ส่งแบบพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้าเราหลายๆคน Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Virgo ราศีกันธาตุดิน Libra ราศีตุลธาตุลม Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี7 15 16 24 19 8 9 แล้วก็ 6 นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนนี้เวลานี้นะคะความสัมพันธ์ ของมือที่สาม กับคนรักเก่าของคุณ หรือว่าคนที่คุณสานสัมพันธ์ด้วยเป็นยังไง ขอดูสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของมือที่สาม กับคนรักของคุณนะคะว่าเป็นยังไง ไม่ว่าจะเก่าหรือว่าใหม่ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนๆคนคบคนคุยได้หมดนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ของมือที่สามและคนรักเก่านะเก่านะคะเพราะว่าไพ่ออกมา6ถ้วยเป็นการกลับมานะ เป็นการคิดอยากจะกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าที่แสดงออกให้มือที่สามได้เห็นว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณก็ได้ เพราะว่าเขาน่าจะมีการอาการซึมนะคะอาการคิดถึงคุณอาการเหมือนกับว่าจากที่เคย ดูแลมือที่สามนะคะ กินดีอยู่ดีมีความสุขเนี่ยนะคะเคยเปย์เคยให้แต่ตอนนี้ไม่ได้ดูละนะไม่ได้สนใจละ นะไม่ได้ใส่ใจแล้วคือต่างคนต่างอยู่อ่ะ ต่างคนต่างแยกย้ายก็เลยทำให้ มือที่สามมีความเข้าใจว่า คนรักเก่าของคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณแน่เลย นะคะแล้วก็เหมือนกับสิ่งที่ มันค้างคาอยู่ในใจของมือที่สามก็คือ เขาน่าที่จะคิดว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยยังไม่ลืมคุณ หรือนะคุณจะเป็นใครก็ได้ในชีวิตของคนที่คุณมาถามถึงและเขามีสถานะความสัมพันธ์นะที่เขาอยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้ แต่เขาอ่ะคนที่เขาคิดถึงคือคุณนะคะซึ่งอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์แน่นอน นี่คือสิ่งที่มือที่สามคิดอยู่ในใจว่าตอนนี้เวลานี้ คนรักเก่าของคุณหรือว่าคนที่สานสัมพันธ์อยู่ด้วยนะตอนนี้เวลานี้คิดถึงคุณแน่ๆอยากจะกลับมาหาคุณนะคืออาการมีอาการที่แบบคิดถึงเสื่องซึมเหม่อลอย นะคะไม่มีความสุข นะที่เคยช่วยเหลือเคยเปย์เคยให้ก็ไม่ให้ก็ไม่เปย์ละ นะแล้วก็นิ่งเฉยนะต่างคนก็ต่างไปโฟกัสชีวิตการงานของตัวเอง หรือแม้กระทั่งคนรักของคุณที่ มีตัวจริงอยู่นะคะมีความสัมพันธ์ตัวจริงอยู่ตอนนี้เวลานี้ก็คือ อาจจะมีเพียงแค่ในเรื่องของการ ช่วยเหลือหยิบยื่นในเรื่องของการเงินอย่างเดียวแต่ความสัมพันธ์คือต่างคนต่างอยู่อะต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปทำภารกิจของตัวเองไปทำงาน ก็เลยทำให้ นะมือที่สามหรือว่าคนคนนี้เขาสงสัย แล้วเขาก็อยากจะถามคุณซึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ ในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์นะกับผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะคนรักเก่าของคุณด้วยหรือว่าคนคบคนคุยของคุณด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดู ว่า มือที่สามนะคะรู้จักคุณมากแค่ไหนรู้จักคุณอย่างไร นะคะรู้ว่าคุณเป็นอย่างไรมาดูซิ มือที่สามหรือว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ที่อยู่กับคนรักของคุณเนี่ยรู้จักคุณ มากแค่ไหนนะคะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง สิ่งที่มือที่สาม สิ่งที่มือที่สามรู้หรือว่าคนรัก ของคุณรู้เกี่ยวกับคุณ คุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตามีพลังงานของความเป็นคุณแม่ นะเป็นคนที่รักลูกดูแลครอบครัวหรือว่าเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวมาแหละนะคะ และเขาก็รู้ว่าคุณมีความรู้มีความสามารถเรียนจบมาสูงเป็นคนที่มีความรู้เก่งฉลาดนะคะ เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะขับรถขับลาขับเรือเองหรือว่าหากินเองทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเอง และนะคะเขารู้ว่าคุณเคยอกหักผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักมาเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมา และ เขาก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณว่า คุณ ต้องการที่จะ งัดข้อแย่งชิงคนรักกับเขาแน่ๆแหละนะคะ คืออยากจะแข่งขันเกี่ยวกับความสัมพันธ์แน่ๆนะคะ เป็นคู่แข่งเกี่ยวกับความรักแน่ๆ และ มือที่สามหรือว่าคนรักของคนรักของคุณเนี่ยนะคะ รู้ว่า คุณนะกับคนรักของคุณงอนกันโกรธกันมีประเด็นกันแน่นอน และนะคะ มือที่สามก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีโอกาสมีรายได้มีอาชีพการงานหลายๆช่องทาง นะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเลยแหละนะคะ ดูแลตัวเองได้ไม่ได้ลำบากอะไรในเรื่องการเงิน แล้วก็ มือที่สามหรือว่าคนคนนี้ต้องการที่จะ แทงข้างหลังคุณนะคะโดยเฉพาะพลังงานของมือที่สามต้องการที่จะเล่นงานคุณต้องการที่จะทำให้คุณเหมือนกับ คนรักของเขาอะนะคะมีปัญหากันคือแทงข้างหลังยุแยงตะแคงรั่วอะไรก็ได้ และมือที่สามก็รู้ว่าคนรักเก่าของคุณหรือว่า คนที่คุณสานสัมพันธ์ด้วยอ่ะ คือ คุณเสียอกเสียใจนะจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ และมีปัญหากันอยู่นะคะคืองอนกันโกรธกันนั่นแหละ และมือที่สามก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาด นะคะชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสมีประสบการณ์ชีวิตเยอะ นะเป็นผู้รอบรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญและนะคะมือที่สามก็รู้ว่าตัวของคุณเนี่ย มีลูกติดนะคะ รักลูกมากๆก็ได้ นี่คือพลังงานของคุณที่มือที่สามรู้เกี่ยวกับคุณนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้ามือที่สามถามคุณได้เนี่ยนะคะเขาจะถามอะไรเกี่ยวกับคุณ และมันก็จะเป็นเหตุผล เกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ซึ่ง อาจจะทำให้ตัวของคุณเก็ตอะไรบางอย่างและก็เข้าใจ นะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มือที่สามอยากถามอะไร คุณนะคะแต่เขาก็อาจจะไม่ได้ถามหรอก แต่มันคือความคิดความรู้สึกนะคะที่เขาอยากจะถามคุณเนาะ เรื่องที่หนึ่งที่มือที่สามอยากจะถามคุณนะคะถ้ามีโอกาสได้ถามได้เจอหน้ากัน Page of Wands นะคะ จริงๆแล้วก็คืออยากจะเดินทาง มาพูดมาคุยกับตัวเองเลยแหละว่า คุณ นะกับคนรัก นะกับคนรักเนี่ยนะกับภรรยาสามีคนรักของคุณนะคะระหว่างมือที่สาม นะคะ มีความสัมพันธ์กัน มากแค่ไหน สนิทกันมากแค่ไหน เปย์กันมากแค่ไหน ช่วยเหลือกันมากแค่ไหน พูดคุยกันแบบ สนิทสนมกันเนี่ย มากแค่ไหน ประมาณที่เหมือนกับว่า มีความผูกพันกันขนาดไหนกันเชียว ทำไมเขาถึง ลืมคุณไม่ได้ นะ ทำไมทำให้เขาเหมือนกับว่ามีปากมีเสียง กับมือที่สามได้อารมณ์เนี้ย คือเขาอยากจะถามคุณมือที่สามอ่ะ อยากจะถามคุณว่าคุณเนี่ย ดีแค่ไหนกันเชียว ที่ทำให้ คนรัก สามีของฉันเนี่ย มาพูดคุยกับเธอแล้วติดอกติดใจ จนต้องทะเลาะกันเนี่ย จนต้องเหมือนกับว่าอยากจะเดินทางมาหาเธอเลยเนี่ย คือเหมือนกับถามยังไงก็ไม่ยอมบอกเธอมีดีอะไร นี่คือสิ่งที่มือที่สามอยากจะถาม เธอมีดีอะไร ทำให้คนรักของฉัน สามีของฉัน ติดอกติดใจเธอขนาดนั้น นะคะ ลืมเธอไม่ได้ หลงเธอจนแบบ โงหัวไม่ขึ้นนะคะ และ มือที่สามก็อยากจะถามคุณจริงๆแล้วก็คือ อยากจะเดินทางมาเองแหละนะคะ คือเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเดินทางว่าพูดคุยมาเจอหน้ากับคุณได้ ส่องก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไร ส่องทีไรเนี่ย หรือแม้กระทั่งรับรู้เรื่องราวของคุณจาก คนรักนะคะ รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ มีปัญหา มีในเรื่องของการที่แบบมีประสบการณ์ชีวิตเยอะเนี่ยนะคะ มีบททดสอบชีวิตเยอะ แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่า มีดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่จิตใจดี ดูเป็นคนที่มีความรักคุณธรรมนะคะ คือ เหมือนกับว่าคนรักเก่า ของคุณหรือว่าคนที่คุณคบคุยด้วยเนี่ย การที่เขาต้องการที่จะจบความสัมพันธ์กับมือที่สาม เพราะว่ามาหลงรักคุณ แต่เหมือนกับ ทำไมล่ะ คุณมีดีอะไร ทำไมทำให้คนรัก เก่าของคุณ ถึงเปลี่ยนใจนะ เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ คือมันเหมือนกับในกรณีที่บางคนบางท่าน นะคะ อาจจะเป็นมือที่สามเองก็ได้ ซึ่งนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นภรรยาเป็นคนรักของคนรักที่ คุณคุยด้วยนี่แหละ เขาก็เลยอยากจะถามคุณว่าคุณน่ะมีดีอะไร ถึงทำให้คนรักของเขาเนี่ยมารักมาชอบคุณ แล้วก็อยากจะเลิกกับเขา นะคะ ถามแต่ว่ามีดีอะไรอะถามตัวเองก่อน <laughs> ว่าตัวเองอะดีอะไรบ้างไหม และนะคะมือที่สามก็อยากจะถามคุณว่า การที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ ไม่ใส่ใจไม่สนใจเมินเฉย นะกับความสัมพันธ์ กับคนรักเก่าของคุณเนี่ยคือแบบ เรียกว่าเหมือนเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียอกเสียใจนะคะเมื่อครั้งในอดีต ที่คนรักเก่าของคุณไปเลือกมือที่สามเนี่ยแล้วทำไมคุณถึง คุณก็รูปร่างหน้าตาดีอ่ะแล้วทำไมคุณถึงไม่ ตอนนั้นคุณทำไมไม่มาตาม นะคะในกรณีที่ใครที่เป็นตัวจริงนะคะตอนที่คนรักของคุณไปอยู่กับมือที่สามอ่ะทำไมคุณไม่มาทวง ทำไมคุณไม่มาตามเอากลับคืนไป จนมาอยู่กับฉันแบบจริงจังขนาดเนี้ยแล้วจะให้ฉันยกคนรักเก่านะคะกลับคืนมาให้เธอได้ยังไงทำไมตอนนั้นเธอไม่มาตาม นะคะแล้วตอนนี้คืออยากจะได้คืนเหรอ <laughs> นะคะเขาพูดแบบนี้ว่า ตอนที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยไปอยู่กับมือที่สามใหม่ๆทำไมคุณไม่ไปทวงถามไปตามเอา แล้วตอนนี้นะคิดอยากจะได้คืนไปแล้วจะให้ฉันอยู่ยังไงฉันก็รักของฉันนะคะฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหมอารมณ์นี้นะคะและมือที่สามก็อยากจะถามคุณว่า คุณต้องการที่จะให้คนรักของคุณ กลับไปเป็นครอบครัว อีกครั้งหนึ่งจริงๆเหรอ ในกรณีที่แบบเหมือนตัดจบความสัมพันธ์มาตั้งนานและ นานมากๆจน คนรักของคุณมาอยู่กับมือที่สามแล้วก็คนรักของคุณทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจจนคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะ ทำมาหากินได้เลี้ยงดูตัวเองได้มีความสุขแล้วไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์แล้วแล้วตอนเนี้ย ถ้าแบบ คนรักของคุณจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะเอาไหม นะคะจะเอาป่ะทิ้งกันมาตั้งนานแล้วจบกันมาตั้งนานแล้วยังจะเอากันอีกเหรอนะคะนี่คือสิ่งที่มือที่สามอยากจะถามนะคะ ในกรณีที่ จบกันมาตั้งนานเลิกกันมาตั้งนานนะ และมือที่สามก็อยากจะถามคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเหมือนกับเคยทำให้ คนรักของคุณอะนะคะไม่ว่าจะเป็นอดีต หรือว่าตอนนี้เวลานี้ คุณเหมือนกับต้องการที่จะให้ คนรักของคุณตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเลือกใช่ไหม ที่คุณกลับมาแสดงตัวตนเนี่ย นะคะประมาณที่ในกรณีที่บางคนบางท่าน เหมือนแสดงออกว่าฉันกลับมาแล้วนะ ฉันกลับมาในเวอร์ชั่นที่ คนรักเก่าเห็นจะต้องนะคะอู้หูอาหา เพราะว่าโปรไฟล์ดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบ perfect มีความรู้มีความสามารถนะสวยเลิศ นะโพสโซเชียลนะแสดงโปรไฟล์ใหม่อะไรเงี้ย เนี่ยประกาศนะคะ ที่เหมือนกับว่าเปลี่ยนโปรไฟล์นะหรือว่าโพสโซเชียลเรียกร้องความสนใจเนี่ยเพราะต้องการให้คนรักเก่าของเธอกลับไปเลือกเธอใช่ปะ นะคะมือที่3ถามคุณเนี่ยเปลี่ยนโปรไฟล์ทำตัวสวยเลิศแล้วก็ติดต่อกลับมาเนี่ยต้องการที่จะอะไรต้องการอยากได้อะไรอยากได้คนรักเก่าของเธอกลับไปเหรอ นะคะและ มือที่3บอกว่าเขาส่องเห็นว่าชีวิตของคุณน่ะเหมือนมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีอาชีพการงานที่ดีมีความสุขแล้ว นะคะบางคนบางท่านคือเหมือนกับเขาแอบส่องแอบดูคุณด้วยแหละนะคะแล้วก็เห็นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบมีในเรื่องของอาชีพการงานมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะคะหลายๆคนก็อาจจะ มี พลังงานพ่อมดแม่มดหมอดูนะที่มีอาชีพนะที่โดดเด่นมีชื่อเสียงโด่งดัง นะคะหรือว่าอาชีพอื่นๆก็ได้แต่ดูเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคนที่ perfect สมบูรณ์แบบ แล้วมือที่3ก็เลยถามว่า perfect ซะขนาดเนี้ยสวยเลิศหล่อดูดีซะขนาดเนี้ย ที่ทำตัวให้ดูดีขนาดเนี้ย เพราะว่าต้องการให้คนรักเก่ากลับคืนไปหรือว่าอยากจะมีแฟนใหม่จ๊ะอารมณ์นี้นะคะยังไม่เบื่ออีกเหรอคือแบบยังไม่เข็ดกับความรักหรือไงนะเหมือนโพสหาแฟนตลอดเลยนะคะเหมือนเปลี่ยนโปรไฟล์สวยเลิศอย่างเงี้ยโพสหาความรักเหรอโหยหาความรักเหรอนะคะอันนี้อาจจะดูเหน็บแนมนิดนึงนะเพราะว่าอิจฉาในความสวยในความเลิศโปรไฟล์ของคุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ และมือที่3ก็อยากจะถามคุณว่า ทุกวันนี้นะดูเป็นคนเก่งเนาะ ดูเป็นคนมีความรู้ความสามารถหาเงินเก่ง ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีดูร่ำรวยอ่ะ ดูมีกินมีใช้ แล้วมือที่3เขาก็ส่องดูคุณอยู่ที่ไกลๆอาชีพการงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเนี่ย อาชีพเนี้ย ความสำเร็จเนี้ย ได้มาจากความสวยความหล่อนะคะเพราะว่า ตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่สวยที่หล่อที่ดูดีมีเสน่ห์ นะใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบ ก็เข้าใจ เข้าใจว่าเป็นคนสวยเป็นคนหล่อแล้วก็เหมือนกับอยากจะ present ตัวเอง เนาะก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีความเหน็บแนมคุณนิดนึง นะคะมือที่3ก็เหน็บแนมคุณนิดนึงว่า เธอเก่งเธอทั้งสวยเธอทั้งเก่งเธอทั้งขยันทั้งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านโดดเด่นหาเงินเก่งดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้ ใครเห็นใครก็ชื่นชมเธอนั่นแหละใครเห็นใครก็อยากได้ ถ้าคนรักเก่าของเธอมาเห็นเนี่ยก็คงจะอยากจะได้เธอเหมือนกัน นะคะมือที่3ก็ชื่นชมคุณนะอันนี้ก็คือแบบเห็นว่าคุณอะโปรไฟล์ดีสวยหล่อเลิศนะคะเก่งเนี่ยถ้าคนรักเก่าคุณมาเห็นก็คงจะอยากกลับมาหาคุณนั่นแหละนะคะ และมือที่3อยากจะบอกกับคุณถามคุณนะคะว่า ตอนนี้ ที่คุณเหมือนกับไปสนใจชีวิตของตัวเองอะ เพราะว่าตัวของคุณเหมือนกับ หน้าที่จะอดีตเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รับความ ช่วยเหลือจากคนรักของคุณเลยใช่ปะ นะคุณถึงได้ขยันขนาดเนี้ย การเงินหรือว่าคุณเคย support คนรักของคุณมาตลอด แต่รู้สึกว่า เหมือนเขาส่องเห็นว่าคุณเป็นคนขยันทำมาหากินดูแลตัวเองเก่งหาเงินเก่ง แล้วก็นะคะคือขยันตั้งแต่ คุณจบกับความสัมพันธ์นะกับคนรักของคุณมา จนทำให้ตัวของคุณเหมือนกับประสบความสำเร็จนะดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดูเป็นคนที่แบบไม่ต้องพึ่งพาใครเลยดูเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณยังจะต้องการ เริ่มต้นใหม่สานสัมพันธ์ใหม่นะคะหรือว่าอยากจะมีความรักใหม่อีกเหรอคุณไม่เข็ดหรือไงคุณไม่เบื่อหรือไงกับการที่แบบเหมือนเคยมีความรัก แต่ก็ต้องมาเปย์มาให้มาทุ่มเทกับสามีคนรักโดยที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณเลยคุณไม่เบื่อเหรอกับการที่แบบเหมือนผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าอารมณ์นี้นี่คือสิ่งที่มือที่3อยากจะถามคุณนะคะแล้วก็เห็นว่าตัวของคุณคือแบบดูรวยอ่ะดูเก่งดูเป็นคนที่มีเงินมีทองดูประสบความสำเร็จนะคะดูเหมือนกับว่า เหมือนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะการที่คุณอาจจะมีในเรื่องของการจบความสัมพันธ์กับคนรักของคุณมาเนี่ย แล้วคุณยังคิดที่จะหาความรักใหม่อีกเหรอหรือแม้กระทั่งนะถ้าคนรักเก่าของคุณกลับมาหาคุณเนี่ยคุณยังจะเอาเขาอีกไหมนะนี่คือสิ่งที่มือที่3อยากจะถามคุณนะคะก็ยังมีความที่แบบเหมือนกลัว คือการที่เขาถามแบบนี้รู้ไหมเพราะอะไร 1 เขาส่องโซเชียลของคุณแล้วเขาเห็นโปรไฟล์ของคุณสวยหล่อเลิศมีเสน่ห์มีเงินมีความสำเร็จมีชื่อเสียง และเขาก็กลัวว่าคนรักเก่าของคุณจะกลับมาหาคุณเพราะว่าคุณสวยเลิศ นะคะคุณโปรไฟล์ดีคุณมีเสน่ห์ นะสิ่งที่มือที่สามกลัว เพราะตอนนี้มือที่สามก็กลายเป็นของตุยไปแล้วนะเป็นของเก่าเป็นของเน่านะคะ <laughs> เป็นอะไรที่มันแบบเรียกว่าเบื่อแล้วอ่ะคนรักของคุณเบื่อแล้วแล้วก็อยากจะมาหาคุณนั่นเองนะคะฉะนั้น สิ่งที่คุณต้องนะคงสภาพตัวของคุณไว้ก็คือความเลิศความเชิดความสวยความรวยความเก่งความฉลาด นะคะเราไม่ต้องวิ่งตามใครนะคะเราทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พิจารณาดูว่าความรักใหม่หรือว่าความสัมพันธ์เก่าที่จะกลับมาเนี่ยคุณจะเลือกอะไรเราต้องเป็นคนที่เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวของเรา นะนี่คือหน้าไพ่ที่อยากจะบอกกับคุณขอบคุณทุกการติดตามค่ะ